ก้าบสบายดีพี่น้อง FC บาวคข้าไ้เบริร์สุกุสกุลเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามือนี้เป็นมืองามยามดีเนาะทุกคนเนาะที่ว่าเฮาจะได้เดินทางไปใส่บาทหรือว่าตักบาทนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเออเมื่อคืนนี้ฮันแมนเฮาโค้นมีมันเหมือนได้พี่น้องเด้อคืนนี้แมนเฮาฮอกะต่มเนาะทุกคนเนะาะฮอกะติมแล้วฮอกก ไปใส่บาทได้บ้างหนินี่น้องสาวทุกคนเลยสวยงามีทุกคนสวยคนงามได้หนิสบายดีเลยไหมไปดีไปดีเออได้แล้วนางเอกเลยแม่เข้าไปป้ายสามนอนทุกคนเนาะสบายดีเลยไหมไปดีพี่น้องเออเอาไปเจอกันอยู่ที่วัดหมดแล้วนอนทุกคนเนาะเอาการเดินทางไปเอาเบอร์บลเครื่องคลอง นี่น้อทุกคนมาบรรยากาศอยู่เพื่อนตอนนี้เอาสิเดินทางไปวัดน้อทุกคนบ่ฮู้ว่าสิไปวัดใดนี่วัดน่าจะวัดวัดอันวัดตำผืนน้อทุกคนเนาะวัดที่ว่ามีดงธรรมมาแหละจเจอกันอยู่วัดเพื่เนาะพี่น้องเนาะไปไปไปชื่อปันนิกาพันธินี่น้อทุกคนเนาะนี่แม่นวัดวัดนุงธรรมเพื่อนาะทุกคนนี่มีปลาใหม่ตึบนาเนาะทุกคนเข้ามาในเย็นจอยน้อทุกคน มันเป็นมันมีดงธรรมอยู่ในเนาะก็เลยว่าซื้อวัดดงธรรมเพลิดมีพระฤาษีผ้าฤาษีสององค์นางนางเผาประตูโค้งบใหญ่ทุกคนวัดนี้เพิ่นบองไห้ตัดอต้นไม้อนุรักษ์ไว้เชนลุ่มเชนลานเลยต้นตะกี้ยางมาแล้วทุกคนยางมาแล้วเผื่อเผื่อมาเขาดงธรรมย้ำหนาวเนาะาย้ำหนาวจากเขาใดดงธรรมทำไปก็บสิบไายอยู่ดงธรรมเนาะพี่น้องเนานะ ี่ายแล้วขายอีกมีตัวสักมีมามีมีมามีหมามาาม้าโมลิงไก่มาโลีมบิ๊ไก่มาโมลิงไก่น้องทุกคนเหมือนหอนแล้วน้องทุกคน การรถไปอย่างงงงทางเขาในฝนตกย่านี่ประตูโค้งได้หนิโค้งใหม่ใหญ่ช่องอันใหมประตูโคง้งเขาไปเลยวจะมีผระใหญ่เนะทุกคนเนาะวารีเด้อยังเนาะวาร์รถจะมาลายลนะ่ะฝนลายนี่วาร์เป็นวันซักซิน,นทุกคนนะว่าระดับต้นๆตนตนของ เมือเราอามเฮาเลยทุกคนานเขาใช่อเย,ยอดบันินลรลนเองเนาะหมุืกำลังใช่หรกำลังมาใช่แล้วเ่ใส่เลยะเลนะทำไมใส่บาตรท <c oughs> ไยังใส่เลยวันนี้นเบื่อไหมมันเป็นั้นเดิม เริ่มดีใจแล้ยนะทุกคนแต่ว่าเฮาเฮานี่ยยังยังสายผ่าทองปุ่มมีบนนั่งบ่มี่บ่บนั่ง

บอใส่บานเนอะทุกคนเนะาะรถไใส่เรบล่อยอะ้รอย่างเงี้ยแต่เดซลีมันใส่น,น,นะครับอนไลน์นะทุกคนยานก,กันใส่นะเดี๋ยว Yah, disappointment Di น่นทุกคนก็เสร็จสิ้นพิธีหยาดนามแล้วเรียบร้อยนะทุกคนสีิมือนทุกคนมาพี่หนะหยาดมือมุมกลองมันบรได้บเากันปาไว้ติดใ่ตนไหม่ติดใ่ตนมไว้นั่งหยาดแบบสบายใไาดาที่ใช้ละบาดเสร็จสินพิธีกิจ กสาวยาหนำทุกคนต้องควไม้ไงสักซิอย่าลืมมาคอลี <laughs> ่ ไเลมพอได้พวต่างประเทศเด้ไงเลมวะบัพลางบัวพลางเขาเใหญ่ใหญ่อ๋อตาคิสิงานมันพิเศษได้ไปกะ thêm thì đấy thao kê chìm đây là thao kè chìm luôn đây sẽ bị gạt nạm mồ hồn เอาเนิ่ยนะผมให้มันสั่นนะตอนนี้เฮากำลังที่อธิษฐานนงทุกคนปลาให้เฮาถือเหล็กหกโตเจ็ดโตอะ่นแบบนี้เลยว่ามากรงไม้ใหญ่เนี่ย มาเบิร์ีซะเลี่ยนเปลี่ยนนามันก็บม่ลุกแน่ให้ทาเห็นใหญ่ เอายักครับเสร็จสินพิธีทุกคน ว่าจบจบมนันไปเบิงไปเบิงบอ่อันลงถ้ำเพรายังมาใหญ่ซักซีดเดินไปหุบปะป้า,ไปไปายไต่หุบไต่หุไไหบมาแล้ทุกคนคนกับล่างไล่ไปถ่ายหุบแล้วมัหนิไปบาดแล้วแล้วครับอนพระใหญ่เนี่ยทุกคนบนหัามาแต่หึงนะบนดีกาย

มีอะไรบ้านนี่นยสสัส่งยงส,งสงยแีแค่ไหนขอบกเลค่ะมาแม่วัดทุก ใเ้าะมวยยังสิเสียวไเลมอโตนกีมจะคนจบจบใหญ่ใหญ่ไอเลมเนี่ยมันพระวันเกิดมันคือซีเมนเบอร์นมันจันจันข้าุพครับสุขเส้าถิดแนนแหละนี่มันพระวันเกิดบ่าคนใบเตร็ดวันถิดพระวันเกิดได้นี่ จะเกิดมือวันยังปรนพัตนี้หัสมีด้นอนนี่นี่วันปันนสดีันัตมดช่วนัแม่บอกนั่งวะงเปนพระมันเกิดนะทุกคนเนาะกะ้าผมเชามาถ่ายหูบซื้อแล้วทพก่นเนาะแต่จออกเดินทางเมื่อไรบาร์ทุกคนนี่นะทุกคนเท่ากับไปใช้บาทแล้วก็ถ่ายหูบเชออกเชฟผีเดียบรอยังบนแล้วนะทุกคนเนาะ ทำไว้มาถ่ายขินของประเพณีอันดีงามของเราเนาะในงานตักบาแมันบอกมุขช้าเนาะมีเขามาถ่ายอยู่ลังต้นไม้ใหญ่ได้ทุกคนพราคุณเจ้าประสาทเป็นงามเนาะงามเนาะเดี๋ยวนะมันจะเป็นหวยเดี๋ยวหี้เป็นหวยแล้วก็มันจะมีทมเนาะก็จิตตังชื่อทำพื้นนันวัดวัดแห่งนี้ปุ๊มนี่ปุ๊มนี้วัดแห่งนี้มันมีทมเนาะก็เลยว่าตั้งชื่อวัดทำพื้นครับทุกคนลดร้ายเนาะทุกคนนี่ลด ครับเป็นวัดที่ซักซิ์แน่นอนทคนเนาะวัดเขี้ยวงามเนาะเพราะว่ามีแต่ต้นใหม่เต็มไปด้วยมีแต่ต้นใหม่ทรัพยากรต้นใหม่ที่คล้องที่เป็นห่วงหามอนุหลักไหวเนาะเพราะว่าเป็นวัดที่ซักซิ์พี่น้องอนุหลักเชนลูกเ้นล้านเ่อนต้นใหม่ต้นตอกเป็นบริตตัสตอกเป็นวัดบ้านบ้านไก่บ้านทำไว้เนาะวัดคือวัดมันวัดบ้านแต่ไม่เนาะวัดดงทำดงําผืนเขาไปเจอทำผืนแมน ที่นี่ก็คือบุ๊มบงยังไรทุกคนจะได้กระาแฟเป็นกำลังใจให้บ่าวของใบในทุกคนใบชะลีเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกิ่งกระดิ่งกระดิ่งบ่าวของใบในทุกคนห่อกันคลิปนะพี่นีนะเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย